เอาละ ฉันจะใน15 นาทีที่เหลือนี้ฉันจะสอนสิ่งดีเยี่ยมๆให้ฟังคือ ปิดประตูตีแมว
ครับ
เฮ้ยกูเคยสอนตั้ง6-7 ปีที่แล้วอะ
ครับ
แล้วก็เงียบไปเลยจนกระทั่งเพิ่งนึกออกว่าต้องเอามาสอน เรื่องวิธีปิดประตูตีแมว
ต้องมาเรียนกับอาจารย์7-8 ปีนะ เพราะบางทีอาจารย์ลืมไป7-8 ปี ห้ามไปไหนนะ
คืออย่างนี้จ้ะคำว่าปิดประตูตีแมวนะนักเรียนจ้ะ คือมันเป็น นิทานประจำท้องถิ่น แต่เป็นเรื่องจริง เป็นของโบราณด้วย ของไทยนี่แหละเพราะคนไทยชอบอยู่บ้านซึ่งยก ใต้ถุนสูงมาก นะเพราะเขายกสูงก็เพื่อเพราะว่า
น้
ของไทยนี่เจอน้ำบ่อย ฉะนั้นยกสูงเพื่อเวลาน้ำท่วมจะได้ไม่ถึงกระดานของเขาเขาจะได้อยู่ได้สบาย
มันจะได้ไหลผ่านไป
จะได้ไหลผ่าน นี่แหละเป็นเรือนไม้ หลังเริ่มนะโอเคนะ คือปิดประตูตีแมวก็คือ บ้านหลังเริ่มนี้ก็จะมีห้องนอนใหญ่ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเขาจะอยู่ของเขา แต่แน่นอนเขาจะมีเสาใช้มีแม่ครัวอยู่ประจำครัวมีเสาใช้คอยทำความสะอาดมีแม่เรือนแม่บ้าน นะฮะ ปรากฏว่าห้องนอนใหญ่ ตรงหน้าต่าง มันจะมีต้นอะไรประดู่อะไรเนี่ยใหญ่ๆนะอยู่ นอกหน้าต่าง แล้วกิ่งมันก็
ำทอด
ทอดมาใกล้หน้าต่างชิบเป๋งเลย แล้ววันหนึ่งก็มีแมวไม่รู้ทะลึ่งมาจากไหน มันก็ผ่านกิ่งเนี่ยโดดเข้าไปในบ้าน ที่เป็นห้องนอนใหญ่ โอ้ยแม่บ้านเนี่ยเครียดเลย เพราะไม่ว่าแมวอึหรือฉี่มันจะเหม็นมากอ่ะ ต้องเช็คกันทั้งวันเลยนะ แล้วก็จะพยายามเอาไม้เนี่ยไม้เรียวเนี่ย มันเอาไม้เรียวเนี่ยเสียบรอบห้องเลยนะคือกูจะทำเป็นว่ามือกูเปล่าๆนะแมวจะได้ไม่ต้องกลัวกูพอกูใกล้ตัวปั๊บกูก็ดึงไม้เรียวมาจากตรงไหนก็ได้ ต้องตีแมวให้ได้เลยเพราะตีหนึ่งครั้งแบบเจ็บๆแต่ไม่กัดจะฆ่าไม่ให้ตายนะ ตีแค่นี้แล้วมันหนีออกไปนอกหน้าต่างก็แปลว่ามันจะได้เข็ดไง นะแล้วก็มันก็เล่นลูกล่อเอาเถอะกับแมวนี่นะมันอุตส่าห์เอาไม้เสียบเต็มห้องแล้วนะ แต่แมวอยากรู้ว่าคือเวลาแมวอยู่ในห้องแล้วมึงเข้ามาเนี่ยแมวก็จะต้องระวังตัวแล้วกูจะหลบมึงอีท่าไหนก่อนถ้าเป็นไปได้คือถ้ามันหน้าต่างอยู่ใกล้กูก็วิ่งเข้าไปออกหน้าต่างเลย ฉะนั้นมันต้องทำตัวเป็นนิ่งๆอ่ะวิธีจะตีแมวคืออะไรไหม เทคนิคปิดประตูตีแมว พวกคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะ แมวนั่นแหละคือเงินสด ถ้าเรายังจัดการตีมันไม่สำเร็จ เงินสดที่เราใฝ่ฝันมันก็ไม่ถึง ฉันเข้าใจไหมว่า คนจำนวนมากในสังคมเราเป็นอย่างนั้นจริงบางครั้งรู้นะว่าลูกค้าติดต่อมานะแล้วก็วันนั้นจะมาโอนตังจะมาซื้อของนะโอนตังเงินสดกันนะหรือเดี๋ยวนี้ก็โอนเข้าแบงก์กันเนี่ย ก็รอวันรอคืนเนี่ย ที่จะได้ตังตัวนั้นน่ะ แล้วเงินก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆคือยิ่งรอมันยิ่งไม่มายิ่งรอมันยิ่งเลื่อนเลื่อนเลื่อนอ๋อเลื่อนจนเหงือกแห้งแล้วนะ เนี่ย ฉันติดปิดประตูตีแมวเนี่ยไอ้แม่บ้านในที่สุดมันต้องหาวิธีมา คือยังไงไอ้แมวตัวนี้ต้องกูต้องฟาดมันแรงๆจนมันเข็ดแล้วค่อย ก่อนอื่นก็ต้องปิดประตูปิดหน้าต่างใช่ไหมเจง
อือฮึ
มันก็เลยคิดออกมาแล้วแต่ก่อนอื่นนะมันก็ พยายามเช็ดล้างเพื่อจะให้มันไม่มีกลิ่น เจ้านายมันเวลากลับเข้าบ้านมาพักทีหนึ่งมันไม่ได้มาบ่อยทุกวันเนี่ยมันมาเฉพาะวันหยุด มันจะได้ไม่รู้สึกว่ามันเคยเหม็นใช่ไหมเพราะโอ้โหแมวเนี่ยมันก่อปัญหาให้มันทำกันบ้านตั้งเยอะ ฉะนั้นในห้องเจ้านายเนี่ยนะ มันจะเดินทีละตัวทีละตู้นะอันไหนเป็นเจกงเจกันที่มันแมวจะชนล้มเนี่ยมันจะหยิบขึ้นมาตั้งวนหลังตู้สูงๆเนี่ยก็เก็บเข้าตู้ไปเลยอ่ะแล้วก็ตอนที่แมววิ่งพล่านไปทั่วห้องนี่รับรองมันไม่สามารถจะชนอะไรให้แตกหักได้เห็นไหมแล้วก็แต่ละช่องก็แทบจะเดิน3 9 5 9ก็มีไม้ตัวหนึ่งเสียบไว้เสียบไว้ คือเมื่อเขาว่ามันจะหลอกแมวว่ามือมันเปล่าๆนะแต่กูใกล้ๆมึงเมื่อไหร่กูดึงไม้ออกมาฟาดมึงได้เลย
คว้า
แล้ววันหนึ่งมันก็ได้ยินไอ้แมวมันเข้าไปห้องแล้ว มันก็มาเปิดประตู นะ เปิดประตูแบบช้าๆใจเย็นๆแล้วก็อาจจะผิวปากไปเพื่อให้แมวมันไม่ต้องตกใจนึกว่ากูคงไม่อยากจะทำร้ายมันหรอก
ชนะใจ
นะแล้วระหว่างนั้นมันก็จะคอยตัวว่าอันไหนที่ต้องรีบยกเก็บยกเก็บ แล้วผ่านหน้าต่างมันก็ปิดหน้าต่าง
จัด
นะเล่นทีละตัวเลยอ่ะนะ เจอท่านในที่สุดบานสุดท้ายปิดปั๊บมึงตายโก้ ตอนนี้มันไม่มีทางหนีแล้ว แล้วก็ชักนี่นะสองมือเลยนะชัก มือละไม้หนึ่งอันน่ะ ไล่หวดเลยโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะจนแมวร้องเหงาเลยล่ะคราวนี้มึงคงจะเข็ดแล้วกูค่อยเปิดหน้าต่างให้มึงหนีออกไปได้ แล้วก็เชื่อว่ารับรองมันคงจะไม่โง่ขนาดแอบเข้ามาอีกแล้ว นี่คือวิธีปิดประตูตีแมวจ้านักเรียนแสดงว่าเห็นไหมเรายิ่งปรารถนาทวินหาที่จะจับแมวจับเงินมันยิ่งไม่มามันยิ่งหลบเราตลอดเวลา ทีนี้คุณอาจจะงงว่า ก็อาจารย์นฤทธิ์มีคาถาเรียกทรัพย์แล้วไม่ใช่เหรือไอ้ประเภทที่เงินสดยังไม่ถึงมือห้ามคิดจะใช้อ่ะก็น่าจะใช้ได้โนโนโนไอ้ปิดประตูตีแมวนี่มันมองเห็นภาพเลยนะ อ๋อฉันดูจากซีรีส์ตอนหนึ่งหนังไทยเว้ยทางทีวี ก็เลยรู้สึกเทคนิคนี้ใช้ได้ก็คือ เข้าใจไหมพวกเราจึงพยายามจะตีแมวแต่ตีไม่สำเร็จเพราะว่าเราหลอกมันไม่ได้แปลกยิ่งเราสนใจมากฟังดีๆคราวนี้ฟังคุย ของใกล้ตัวด้วยของใกล้ตัวด้วย วิธีเรียกทรัพย์ ให้สมหวัง เรียกทรัพย์ให้สมหวังมีเยอะแยะใช่ไหมเช่นนะ
ไปดูที่
พี่สาวบอกว่าเนี่ยถ้าบ้านขายได้แล้วนะเขาจะรีบโอนตั้ง3 ล้าน 5 ล้านเข้าแบงค์ให้เราเลย
อืม
เพราะว่าบ้านนั้นอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมเขาจะโอนอย่างเงี้ยแล้วเราก็อยู่กรุงเทพก็คอยรับฟัง อันนั้นถ้าเราขืนใจจดใจจ่อเมื่อไหร่ขายได้ว่าคอยตรวจอย่างเงี้ยกูว่า รออีกนาน เพราะฉะนั้น เราจะจัดการกับแมวตัวนี้ ด้วยวิธีดังนี้ ถ้าเป็นเงินไม่โต ถ้าเป็นเงินก้อนไม่โตเราจะ โอเคอย่างเก่งก็ทรมานตัวเองคือแต่เราต้องสัญญากับตัวเรานะเราต้องรักษาวาจาด้วยคือ ไอ้เงินก้อนนี้มันไม่กี่หมื่นโอเคกูจะขังมันไว้1 เดือน แปลว่าขังไว้1 เดือนก็คือ ถ้าเงินก้อนนี้มาจริงอย่างเช่นลูกหนี้บอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าต้นเดือนจะรีบเอาตังค์มาคืน นะกูก็ไม่แน่ใจเพราะมึงเลื่อนมากี่ทีแล้วกูต้องการเงินก้อนนั้นแต่ กูไม่แน่ใจว่ามึงจะเลื่อนหรือเปล่าก็เลย พูดกับตัวเองว่าเฉพาะก้อนนี้ของนางสมหมายของก้อนนี้อีกนางสมหวังอะไรเนี่ยนะมาเมื่อไหร่กูจะเก็บไว้1 เดือนคือไม่แตะต้องมึงคือมาจริง กูเข้าแบงค์แล้วก็เก็บไว้1 เดือนก็ต้องดูบัญชีว่ามันเก็บตั้งแต่วันนี้เท่าไหร่ แต่ถ้าว่าเป็นบ้านเป็นที่ดินซึ่งราคาแพงๆงามๆอ่ะ เราต้อง อย่าใจร้อนกับมันเพราะว่ามันยั่วได้เยอะเลย ฉะนั้นพวกนี้เราจะเก็บไว้ประมาณ3 เดือน นะฮะไอ้ตัวที่ทรมานเราที่สุดเราเก็บไว้ครึ่งปีก็พอครึ่งปีก็หนักแล้วหนักหนาสากันแล้วเราต้องทำตามวาจาคำพูดด้วย แล้วมันจะแปลกใจว่าพอมึงจับมาขัง จับมาใส่แบงค์ไม่แตะต้องมึงไม่แตะต้องมึงเนี่ย เท่ากับเราเคลียร์ปัญหาหรือเปล่าเราตีแมวได้สำเร็จทุกเรื่องเลย เหตุผลเพราะทำไมเพราะว่า เราไม่ร้อนรนที่จะ เอาตังค์มัน เข้าใจอย่างเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็คือวิธีที่ทีเล่นกับตัวเอง เก็บไว้1 เดือนก็1 เดือนพอครบ1 เดือนตอนนี้เราจะถอนออกมาเบิกเอามาใช้ยังไงเป็นเรื่องของเราแล้ว เจอมาเทคนิคนี้ไม่จำเป็นต้องมาสวดคาถาว่าเงินสดยังไม่ถึงมือเลย เราต้องเป็นคนรับผิดชอบ ว่าเงินก้อนนี้ เจอมาเยอะประเภทติดหนี้กูไม่รู้กี่ปีมาแล้วอ่ะแล้วก็รับปากปีละ1 หนว่าจะจ่ายแล้วไม่มาเนี่ยมาของมึงมาเมื่อไหร่แล้วกูเก็บไว้6 เดือนเลย
เบี้ยวมาเยอะ
สาบานกับตัวเองเลย
แล้วถ้าเป็นเคสนี้นะครับอาจารย์สมมติว่าอาจารย์พูดเรื่องบ้านที่ดิน นี่ยกเคสนะถ้าสมมติว่าที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินของคุณอาขายแล้วขายไม่ได้สมมตินะฮะ ไอ้หลานจะมาขายให้คุณอาอยากจะยกที่ดินให้หลานนี่แหละแต่ว่าถ้าขายได้ฉันขอสมมติ1.8 ล้านฉันขอ800,000นะ มึงเอาไปล้านหนึ่งขอ800,000นะแต่ขายไม่ได้สักที10 ปีขนาดขายถูกแล้วไอ้ขายไม่ได้
ไม่วิธีสองหน่วยที่มึงยกตัวอย่างมาดีมาก ตัวที่หนึ่ง มึงต้องเอากระดาษเขียน คำมั่นสัญญาว่าคุณอา จะยกบ้านที่ดินของคุณอามาให้ผมขาย กำหนดเลย3 เดือนก็พอไม่ต้องยาวกว่านั้นรับรอง3 เดือน ถ้าเราลากคนมาวางมัดจำหรือสนใจจ่ายตังค์ เท่ากับเราได้เปอร์เซ็นต์ เพราะในนั้นอาจจะเขียนว่าให้ 5% หรือ 10% ราคาขาย ส่วนฟังดีๆสมมติว่าคุณอาอีบอกว่าจะยกให้เลยยกให้ขายแบบมั่นใจ แต่มึงขายได้เท่าไหร่มันก็มากกว่าล้านแต่กูเอาต้องการ 800,000 เฉยๆเขียน
แต่คุณอาจะอยากได้เงินมาใช้เลยได้ปุ๊บใช้เลย
ไม่เป็นไรเพราะคุณอาไม่ได้ถูกข้อจำกัดจากเรา
แต่ตัวเราอะใช้ไม่ได้
เพราะคุณอาอาจจะต้องรอตั้ง2 ปีกว่าจะขายได้นะ ถ้าไม่จำกัดอย่างนี้แต่ถ้าเรากำกับว่าส่วนที่เราได้รับเนี่ยเราจะเก็บไว้6 เดือนหรือ3 เดือนก็คือรักษาตามนั้น จดเป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะเช่นว่ามันมาวันที่17ของสิงหา3 เดือนก็ต้องอยู่ในเดือนธันวาแล้วก็จะได้ใช้ จดไว้เพื่อย้ำเลย เจอมาเยอะนะที่ไปเป็นลูกหนี้เราแล้วเราเลี้ยวแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วบางทีมันเขียนเช็คมาแล้วก็ขอเปลี่ยนเช็คเพราะเช็คมันใช้ไม่ได้อะไรเงี้ย
อืมเช็คเด้ง
ไอ้ก้อนนี้กูจะเก็บไว้6 เดือนก้อนนี้จะเก็บไว้3 เดือน4 เดือนว่าเข้าไปเถอะจริงๆทรมานกัน3 ปีกูยังเคยนะแต่อันนั้นทรมานเกินไป
หมายความว่าถ้าสมมุติว่าหลานสาวขายได้แล้วปุ๊บโอนเงิน800,000ให้ทันที
ทันทีเลยแล้วมันก็ได้ใช้เงินแต่ส่วนของกูกูต้องเก็บไว้กี่เดือนตามสัญญา
ก็เก็บไว้เฉพาะตัวของเขาเท่านั้นโอเค
ถูกต้องนี่คือวิธีที่จะ
ไม่จำเป็นต้องไปบังคับ อีกฝ่ายหนึ่งใช่ไหมฮะ
ให้เขา ไม่ได้
เรื่องของเขา
เกมนี้นะเฉพาะคนที่ยุ่งเกี่ยวกับตำราเราเท่านั้นที่เราผูกมัดมันได้แต่คนที่นอกเหนือจากที่ยุ่งเกี่ยวนี่เชิญตามสะดวก
อ๋อ จะได้เคลียร์
โอเคไหมจะได้เคลียร์ เอ้ยนักเรียนได้ไอเดียความรู้แล้วนะภายใน15 นาทีแล้วใช่ไหมวิธีจะเรียกทรัพย์เข้าใจไหมตัวเราเนี่ยต้องมีสัจจวาจาเราต้องการเท่านี้เราต้องการใช้มันเมื่อไหร่ ฉันจะเล่าเรื่องสุดท้ายให้ฟังก็ได้ มีสาวคนหนึ่งก็อยากจะขายบ้านขายตึกเหมือนกันแล้วเขา ก็เชื่อฉันแล้วฉันก็บอกว่างั้นฉันให้สัจจวาจาภายใน3 เดือนมึงขายแน่ๆนอนไอ้ตึกหลังนี้ ตอนนั้นมันเป็นกลางปี3 เดือนก็โอเคอย่างเก่งก็สิงหากันยา สาว ด้วยความเผลอเขาก็พูดว่า นะถ้าตามหมอพูดก็หายห่วงเลยนะ3 เดือนแต่อย่างน้อยสุดนะเงินต้องมากลางเดือนตุลานะอย่าสายกว่านี้
ก่อน
เสร็จเลยก็ว่ามึงขืนเจาะจงแบบนี้นะอีก3 ปีเถอะกูไม่รับรองมึง3 เดือนแล้ว เพราะว่าทำไมเพราะว่า ถ้ามึงมี common sense นะถ้า3 เดือนที่กูรับรองเนี่ยมันก็แค่อย่างเก่งก็เดือนสิงหาอะไรเงี้ยมึงก็น่าจะลุ้นๆได้
อืม
หน่อยแน่มึงบอกว่ายังไงก็ได้เงินไม่ให้สายกว่ากลางเดือนตุลา นั่นก็คือล้มเลิกทิ้งไปเลยเพราะว่าอะไรเพราะความใจร้อนยังอยู่นี่คือการแถมนะครับ เอาละ
ตามมาก
พักกินข้าวแล้วก็ตอนบ่ายๆเรามาสนุกกันต่อขอบคุณ